<laughs> มีอะไรหรือเปล่าถามเลย
ไม่
เออทีมใหม่โอเค
จู่ๆก็หิวข้าว
เหมือนกัน
บ้านเรา
อ๋อของบ้านจิมมี่
จบตานี้แล้วพอละ ไม่งั้นเดี๋ยวหิวไปมากกว่านี้อ๋อ ไม่ไหวเลย
เล่นไรแม่งใช้แรงอย่างเยอะเลย
เฮ้อจริง
ใครบอกแค่กดจอยจอยเฉยๆมันก็ ใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน
ร้อนหันอะแม่งเล่นทำหิวข้าวตีเลย
เออ <laughs> เตรียม
แต่มอนฮันต้องมอนฮันเวอร์ถึงรู้สึกอยากหิวข้าวไอ้มอนฮันไลท์นี่มันก็คือแดกไอ้ โอ้อย่างเดียว
หนูรู้สึกว่าคือบอลแม่งแบบแม่งเร็วอ่ะแต่ตัวเราอ่ะช้า
หรอพี่ว่าเร็วแล้วนะหมายถึงว่าถ้าเทียบกับมอนฮันเวอร์แล้ว
เวิลเร็วกว่า
ว่ามันเวอร์ไวกว่า
เวอร์ เวอร์ไวกว่าอีกเหรอรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่า
ก็พี่ต่อลองตีคาหน้าม่วง หรือคาหน้าส้มอ่ะต่อจะรู้เลยว่าแม่งเร็วยังไง
อืม ห้องนี้ห้องนี้เลยห้องนี้
ฮาน่าคือไอ้อ๋อไอ้แมวเฮียเนี่ยนะ
ใช่
ฮาน่านี่ตัวไหน
ตัว ที่ตังอาพาเพย
Well done. Biohazard container located.
อ่าพาเพ
อีบีหรือคาน่า
ย
อ๋อ
Insertion in ten seconds.
ดาบคู่ไวกว่าภาคไลท์เยอะ
Five seconds to insertion.
ภาคเวิลด์
ฉันไม่รู้เพราะว่าฉันเล่นตอนนี้ฉันมาเล่นเป็นแทงค์นะมันจะกระโดดเร็วแค่ไหนมันชนโล่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ใช้ดาบโล่งกันแล้วเรื่องเราตีได้
<laughs> ดาบโล่มันยังกันไม่เพียงพอไงล่ะมันจะต้องเอาเป็นหอกโล่
ทำไมจู่ๆก็จะกด อาร์ หนึ่ง เพื่อยกโล่ขึ้นมากันวะ เนี่ย
อ่า
something something โดน something ไปแล้ว
โอ้ยเอ้ยได้เว้ยเฮ้ยผมคลิกแท็บ
ห้องกัญชามีคนนะ
มันต้องลงอีกชั้นหนึ่ง
มีเงินอยู่พอทุกคน
เฮ้ยตะกี้ double tap เข้ากระบาลแยกไปเลย
เกือบตายโอ้
ใช่
Tick through over
ลงไปข้างล่าง
น่าสงสาร
อุ้ยเชี่ยมันอื้อหืออื้อหืออื้อหือ ระวังระวังอยู่ในห้องเปิดห้องไว้อยู่
อุ้ยอะไร
โอ้ยผมเพื่อนโอเคใจเย็น
เอ้าไม่เข้าเลย
โอ้ย
อุ้ยเอ้ายิงไม่ทันโอ้โห หมอ
Down to one friendly.
หมดเลย
เออ
Four eliminated all friendlies.
ดับประดับประดู
เออทำไมเลือดตึง
อืมแต่ก็โอ้ย
เพื่อนถึงก็ออกอีกแล้ว
เออโดนทีแวกรับไม่ได้
อะไรกันทำไมอ่อนแอ ถ้าคนที่แข็งแรงจริงคนที่แข็งแกร่งจริงนะอย่าว่าแต่เกมนี้เลย
แกทำให้ฉันต้องหยิบบานา
อย่าว่าแต่เกมนี้เลยมอนฮันก็ทีแบ็กใส่มอนได้ อืม
อืม
ชอบส่องเนื้อในหมอน
เป็นโพรง
เออแล้วอย่างไอ้ปองแมลงนี่เห็น ภาคไลน์นี่ยังแย่
อืม อืม
ไม่ต้องเดินเข้าหาแมลงถึงจะไว
เออพองแมลงรู้สึกว่า เออ
อ่า
บอกให้หมีเล่น
แมลงบินเนี่ย
คุยหมีไม่เล่น
เฮ้ยคุยดีนะบัฟโคตรง่ายเลย ตอนแรกทางนี้ก็เล่นคุย แล้วตีมอนสตันง่ายด้วย เวียงเวียงไปเลยแม่งก็
น่ะหมีพี่ต่อขายแล้ว
พี่ต่อขายอะไร
เวียง เวียงเวียงแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีไม่เล่นเดี๋ยวพี่เล่นให้เองพี่ชอบ
เอ๊ะทำไมมันขึ้นมาให้ฉัน add เพื่อนทุก คนน่ะ
You need to locate the biohazard container.
อะไรอ่ะเกมเครื่องเป็นไรวะ
ไม่รู้ไม่อยากกินแล้วหิวข้าว
ลองกด add เพื่อนทำอ่ะ you already friend with เพื่อนอ๋อ แล้วจะทำขึ้นมาทำไมวะ
เออนั่นดิแล้วอยู่ห้อง
เออ
ฉันคือโซนี่
อยู่นี่
ทำแล้วตกใจนึกว่าเอาเพื่อนหายเหรอ เปล่าเพราะกดกด add บอกเป็นเพื่อน
Good work. The
ก็ดีอะมี
กันแล้ว
biohazard container has been located.
จะได้แอด
add ใหม่ไม่ได้ <laughs> มันต้องยกเลิกเพื่อน ก่อน
Insertion in ten seconds.
โอ้ยมีอิว
Insertion in five seconds.
มีขึ้นไปข้างบนปะ
ระวังนะธรรมะ
อะ
ไม่ใช่ไม่มี
ระวัง
อะ หา
มันมีบวชชีดำ เราเบิดบวชชีด
ขับบาสจะพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงมัน ด้าแหกอย่างเงี้ยเหรอ
Secure the room. Protect the bio container. Resume securing the container once the threat is neutralized.
ำ โอ้ โหบวชชีดำครึ่งหลอด
Secure the container.
เชื่อนางกูชัวร์ มีแกนแม่งเดินเบียด หน้า
One op four remaining.
เฮ้ย
Hostile activity. Neutralize the threat. Op four neutralized.
อืมอืม
Mission successful.
คือขอโทษนั้นโล่หนูมันเนียนไปกับกำแพงเหรอหรืออะไร
ไม่มีใครเห็น
ไม่แกไม่เดินจะเบียดได้หรือ
เมแกนบอกว่าอุ๊ยอันนั้นอะไรอ่ะนั่นมันกระเป๋าหลุยส์วิกตอง
<laughs>
พี่ไม่มีหลุยส์วิกตอง หนึ่งชั้นสองคอยครับ
นึกถึงตอนสโมกแม่ง เอ เอฟ เค แล้ววิ่งเข้าไปหยิบตัวประกันแล้วก็ตกใจแพนิคไปหมด
เออ
หน้ากากวันดีสวยจังเลยอยากได้บ้าง ทำให้หน่อย
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
มามาวาง
Op four located the
ไฟฟ้าตรงนี้
แบบใช่ใช่ใช่
biohazard
เนี่ยเนี่ยวางไฟฟ้า
ยามเป็นคนที่ตกใจง่ายไปเลย
เดี๋ยวเพื่อนได้ตายหมด ตกใจว้ายตกใจว้ายว้าย
หลาไม่เดินเปลี่ยนหน้า
Five seconds.
เพราะว่าคุยอยู่ในตีมันก็เลย ประสาทการรับรู้แม่งเลยโยะเย
เย่เย่
เอามีคน
โดนไฟฟ้า
ไม่รู้ว่าโดนไฟฟ้าหรือโดนไอ้นี่
หลุดมาหลุดมา
เอ้ยยังไม่
นี่ไงล่ะ
ลามัน
อุ้ยอุ้ยอะไรนี่ต่อฆ่าตัวตาย
ดี
รู้
ต่อฆ่าตัวตาย What the fuck
อะไรวะ แล้วผมกองไปอย่างนี้ด้วย
เหมือนมีตาอยู่บนกำแพงแบบฉันเห็นนะ
ก็ เมื่อกี้ยิงตายหนึ่งคนไว้แล้วมันก็มันกระโดดลงมาแล้วมันก็เหวอ แล้วมันตรงนั้นมันมีไอ้เลเซอร์บูมอยู่สองอัน มันก็พยายามจิ้มมันพยายามยิงพี่พยายามจิ้มทำ
Protect the biohazard container.
ไปทำมาตาย โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย มันคงไม่มาทางเดิมแล้วมั้ง
Op four drone has found the biohazard container. Ten seconds to insertion.
มาหาไม่สี่
Five seconds.
โอ้ยนั่นนึง
ตาย
มันมีคนร้องตายแล้ว
เดี๋ยว
เอาดิ
กูหนีแล้วกูหนีแล้ว ได้ได้ตัวได้ตัวได้ตัว อยู่ชั้นบนปะ
สวยดีเนาะบนเพดานของทามา
นะอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
สองตัว
เดี๋ยวเพื่อนอยากอยากขึ้นไปอะ
โอ้ยลา รีโหลดเลย
ลาโลบลา
โอ
โอ้้ยพี่
อุ้ยเอาลา
เหนือหัว
Your location has been compromised.
อืม ได้
Op four, last operator standing.
อืม อยู่ข้างบน เดี๋ยว
Op four eliminated. Mission successful.
เฮ้ยฉันฉันฆ่าได้ตั้งห้านะแต่เอาเถอะไม่เป็นไรอันนี้ฮา <laughs> ลักลัก ลักลักเกมวิ่งอีกแล้วครับท่าน ตะกี้ คือเข้าใจคนที่บอกเลยว่าเขาแบบมันทนทนทนไม่ไหวอ่ะ นี่ก็จิ้มอยู่กับมันอยู่พักใหญ่ๆแล้ว